มาป้ายยาเตาปิ้งแบบพกพากันค่ะ หลังจากที่หลายคนทักว่าอย่าย่างกุ้งบนเตาแก๊สนี่เลยค่ะ ซื้อเตาปิ้งแบบพกพามาเลย เป็นสแตนเลสนะคะที่มีความแข็งแรงสูง ใช้ที่บ้านก็ได้หรือว่าจะไปแคมปิ้งก็สะดวกมากๆ เพราะว่าเขามีกระเป๋ามาให้ด้วย ใช้เสร็จก็พับเก็บได้ ประกอบใช้งานก็ง่ายค่ะ คนมีอายุอย่างแม่เรายังทำได้เลยนะคะ ต้องยกนิ้วให้คนที่คิดเลยนะคะ คือออกแบบการใช้งานมาดีมาก ง่ายมากสะดวกมากค่ะ แล้วก็ไม่ซับซ้อนอะไรเลย เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยวันนี้จะย่างกุ้งในบ้านเลยค่ะ แล้วก็ซื้อถ่านแบบไร้ควันมาด้วยค่ะ เวลาจะจุดถ่านนะคะ แม่ก็เอาไปเผาบนเตาแก๊สให้มีไฟค่ะ ไม่มีควันจริงๆด้วยนะคะคืออันนี้ก็เลิศ เสร็จแล้วก็มาใส่ในเตาปิ้งเราได้เลยค่ะ สะดวกมากๆ ที่ชอบเพราะว่ามันพับเก็บได้ค่ะ ใช้เสร็จก็พับเก็บไม่ต้องตั้งให้รกหูรกตา แล้ววันนี้เราก็มาย่างกุ้งกันเหมือนเดิม ถ่านเขาเคลมว่าไม่มีควันก็ไม่มีควันจริงๆนะคะ ส่วนเตาปิ้งก็ไม่ต้องกลัวเลอะค่ะ มีถาดข้างล่างรองรับไม่เลอะเทอะค่ะ ย่างเสร็จแล้วก็เอามาทานร้อนๆ ตอนนี้บอกเลยว่าฟินมาก เตาถ่านมันก็จะได้อารมณ์แบบกลิ่นหอมๆของตัวกุ้งแล้วก็หมึกน้ำจิ้มของคุณแม่นะคะ เดี๋ยวบอกสูตรในคลิปต่อไป พร้อมกับความฟินของอาหารทะเลในวันนี้ วันนี้จะมารีวิวเตาปิ้งอย่างที่เคยบอกไว้ ถ้าให้คะแนนเต็ม 10 ให้ 100 เลยค่ะ วิธีการเก็บก็ง่ายมาก ส่วนถ่านเนี่ยถ้าใช้หมดแล้วนะคะ ก็เอาไปดับไฟด้วยน้ำ วิธีง่ายๆที่ใครน่าจะทำเป็น ส่วนเจ้าเตาปิ้งเนี่ยก็เอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็เก็บใส่กระเป๋า เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ